สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่มีเวลา ทำนะคะ ไม่มีเวลาพักผ่อนเลย จะต้องลงไอ้นี่เองแล้วค่ะ นี่โชว์ให้เห็นก่อนโอ้ยเห็นเลข6ก่อนเลยจะมาอะไรคะเนี่ย4นอยรวมนะคะ วันที่5นะคะ คือพรุ่งนี้ค่ะ เฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะคะ เราลงเลข6ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวต่อมา เราจะต้องลง อะไรอีกนะคะ เดี๋ยวนะคะ ตัวเด่น พรุ่งนี้คือ ตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะคือตัวเจาะ6แล้วก็8นะคะ อาจจะทำไม่นี่ครั้งแรกนะคะ8 9 5 0 9 5 0ฟันคือ9 5 0ทั้ง4นอยเลยนะคะ เพื่อนๆจะเลือก เฉพาะกิจ หรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่จะต้อง รูดหรือวิ่งนะคะ เด่นนี่คือ3ตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะวิ่งจะรูด จะยังไงก็ได้ค่ะ แต่คู่เจาะคือนี่นะคะ ทั้ง4นอยเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่เฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะคะ แล้วก็ เราก็มาทำกันนะคะ คือจะเอาหลัก จะเรียงให้ง่ายๆนี่ก็ได้นะคะ0 5 6 8 9นี่คือจะง่ายนะคะ คือเลขนี้เราถ้าเราเริ่มจากนี้มันก็จะง่ายค่ะ แต่ตัวเด่นคือ950นะคะ ถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆหรือพี่ๆจะรูดนะคะ จะรูดจะวิ่งคือ950นี่คือเด่นนะคะ แต่อาจจะมาครบตัวเลยนะคะ เพราะทุกวันเนี่ยที่เล่นเนี่ย ก็มาครบทุกตัวอาจจะลายไปเปล่าคะเนี่ย นี่ค่ะ ก็จะเริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตัด จะเจาะให้นะคะ2ตัวคือ ทุกน้อยเลยนะคะ ให้ตามนี้นะคะ0 5 0 6อุ้ย ทำไปทำไปก็ลายไปนะคะ แล้วก็0 8 0 9แล้วก็มา5 6 5 8 5 9แล้วก็ 6 8 6 9แล้วก็ 8 9นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนอ่ะดูให้ดีๆนะคะ นี่นะคะ คือเล่นได้ตั้งแต่เฉพาะกิจเลยนะคะ จะรูดจะอะไรก็ได้นะคะ950หรือชอบ6ชอบ8ก็รูดได้นะคะ เพราะ ค่ะเพื่อนๆชอบนะคะเพราะยังไง5ตัวนี้หนีไม่พ้นแน่ๆค่ะ นอยพรุ่งนี้นะคะ ฮานอยมัดรวมนะคะ แล้วก็จะทำให้3ตัวนะคะ3ตัวเผื่อแตกพรุ่งนี้นะคะ คิดว่ายังไงก็ต้องแตกทำไมเวลาถ่ายนี่นะทำไมมัน เป็นมัวๆนะ เอาไงอะ เอาไงเดี๋ยวก่อนโอ้ยนี่ก็อยู่ในห้องนะคะในห้องในเตียงโอ้ยทำไม มันเป็นแบบอะไรที่ไม่โปร่งใสนะคะ เนี่ยดูจะชัดก่อนนะคะเดี๋ยวจะลงให้ละค่ะ นะเอ๊ะเวลาเราจะลงทำไมมันมัวไปเลยเอามือมาอย่างเงี้ย นะงงนะคะ เดี๋ยวไอ้นี่แล้วเดี๋ยวจะนั่นให้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชัดๆนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชัดเอา3ตัวก่อนนะคะ0 5 6 0 5 8 0 5 9เล่นตัวละบาท2บาทก็ได้นะคะ เพราะว่าเลขมันจะหลายตัวหน่อย ถ้าเราไปกลับนะคะ ถ้าเราจะโต๊ดก็ได้น้อยนะคะจะต้อง6ประตูทุกอันนะคะ คือ5 6 8 5 6 9ก็6 8 9ค่ะ คือมี6ชุดนะคะ3ตัวเพื่อนๆก็เล่น ตัวละบาท2บาทก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ชัดๆแล้วค่ะมีแค่นี้ค่ะ ทั้ง4นอยนะคะ จะรูดจะวิ่งเนี่ยได้เลยค่ะทั้ง3ตัวนี้นะคะ9 5 0นะคะคือตัวเด่น ตัวฟันนะคะ นี่คือตัวฟันค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบ6ชอบ8ก็เอาไปรูดไปวิ่งได้นะคะ เพราะว่าคิดว่าเข้าค่ะเข้าทุกตัวแน่ๆค่ะทั้ง4หน่อยนะคะ คิดว่านะถ้าจะหลุดก็คงหลุดแค่ตัวเดียวนะคะแต่ละครั้งที่ทำมาหลุดเพียงตัวเดียวค่ะ โอเคนะคะจะถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ ให้ชัดๆนะคะอ้าวให้ชัดๆนะคะ ชัดไหมคะ ถ้าไม่ชัดเพื่อนๆก็บอกได้มาทีหลังนะคะ วันหลังจะทำให้ชัดกว่านี้นะคะ เพราะว่าวันนี้คิดว่าจะมืดละ หรือว่าจะไปเปิดไฟดี ห้องก็รกรกค่ะ <laughs> ไม่อยากจะพูด นี่นะคะ โอเคไหมสีนอยรวมนะคะ วันที่ 5 เฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP แล้วก็มีเลขเด่นเลขเจาะฟันให้อย่างดีเลยนะคะ จะรูดจะวิ่งตามใจชอบเลยค่ะ เพราะไม่ค่อยมีเวลาค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดู เดี๋ยวจะมีชื่อนะคะ เขียนชื่อดีกว่าค่ะ บนกระดาษนะคะ จะได้อันนี้นะคะ เขียนชื่อดีกว่านะ เพื่อนๆจะได้รู้จะรู้จักเราดีในนาม UH อุ้ยดูลายมือเลยได้ตีนนะนี่ ปังปังรวยรวยค่ะ ชื่อเราคือปังปังรวยรวยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ให้เข้าได้เลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ จะดูใน YouTube หรือว่า Facebook เดี๋ยวจะเข้า Facebook ค่ะ ถ้าจะง่าย เดี๋ยวต้องมีคนช่วยค่ะ เพราะทำไม่เป็นอยู่แล้ว <laughs> นะคะ เจอกันนะคะ 3 ตัวอย่าลืมตามนะคะ มีสิทธิ์เข้าค่ะ ทุกนอยนะคะ แต่ว่าเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างเนาะ ว่าไหม จริงนะ เหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง 580 มีไหมเนี่ย 580 ก็ไม่มี ว้าย ต้องเติมอะไรวะเนี่ย 580 560 อุ๊ย มันหลายตัวนะเนี่ย ถ้าจะคิดไปแล้วเนี่ย เอาตัวเน้นๆเนี่ย แต่ว่าตรง 058 089 เพิ่มอะไรดีเนาะ ถ้าตัวละบาทมันก็คงจะได้นะคะ ได้ค่าขนม เอายังไงดีอ่ะ อุ๊ย ถ้าเอาทุกตัวก็คงจะเยอะนะคะ 50 059 ก็น่าจะมี มีแล้ว 058 069 มีไหมคะ 069 ก็ไม่มี โอ้ย จะกี่ชุดกันเนี่ย เติมอีกสักหน่อยนะคะ กลัวหลุดค่ะ เอา 0 68 ไปด้วยแล้วกัน 068 069 นะคะ 069 นี้ เอาตัวที่ว่าเด่นดีกว่า แล้วก็ 059 มียังคะ 059 โอเค แค่นี้นะคะ กี่ชุดคะ แค่นี้ก่อนนะคะนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูว่าไอ้ตรงนี้ที่มันขาดอะไรนะคะ เพื่อนๆอยากเล่น อยากเอาทุกตัวก็ได้นะคะ เอาไปจับคู่กัน เอาไปจับวิน 3 ตัวค่ะ สับไปสับมานะคะ มีสิทธิ์เข้าสัก 2 รอบ หรือไม่ก็ 3 เลย บางวันก็ 3 นะคะ แค่นี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆปังๆรวยๆทุกคนนะคะ จากในนาม UH ปังๆรวยๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีค่ะ โปรดติดตามหน่อยนะคะ ฝากติดตามหน่อยค่ะ